มา้รไปเนาะรมชนจะไปยัู à à. Th ่เรนี้กับายังอกู้เลยสักหน่อยจะากมันไม่ไม่ไม่รอบ้าสักหน่อยม้งยโอเคโอเคกอหมันนะใส่กสามารเกบ้างอะป็นักสิบไรมนะ่ะบ้าอ่ะที่ตลาดนอปรตครรตอใสานบู သင်စားရခေါနကလည်းဒီစကစ်ဆာနော်သဆိုင်နော်တော့သဆိုင်သင်ສາມາດတော့စကစ်ဆာရယူသည်မွေတာပစ်စစ်တဲ့အောင်လို့စီတော့တူအောင်သင်စားတဲ့ကလာခမလို့သေးပြင်းရဲ့ပြပြသင်စားအားလိုက်ခုချွတ်ခုသင်စားမှာဆီလာဝဲနော်နေနေတော့အောင်စွစားတဲ့အဲနော်ဝေးအဲနော်ခနောဒီအေးသင်စားလို့သာအတိုင်းတော့မာနာရယူလို့နေရောတော့သက်ဆိုင်သင်စားလို့သစားရပါဘူး นั่นเลยนั่นเลยเอวาติสามาส네กิดสงานนอเบไปยาดีเลบัฮะเอ่เจ้าสาวน้องขบไปยานาอไอ้ยีดูทอนนาะติสาวเล้สองทอกูดามีพองตลาดกลาเต็มโปตีโปรคว้าเจ้าสาวดาวก็ุเาสาวอยู่ผอมหมาบุจะสติสาไปอยู่มาต้องสกิดสลาและสละทองมีพองตลาดปลามาถึงเมื่อเราตาแล้คำาลือเต็มนี้

กินหมดทั้งนายโมก็ได้ล่ะคุณตามเจอตอนแรกคุณตามเจอขนาดมันแก้มาลูนไล่กันขนาดแกนี่ออดูขนาดนี้โอไว้จะมากวนอยู่ก้องดูจะเป็ดกระตีฟูมาตีตัวเนี่ยอะโถ่เนี่ยโถ่อะโถ่เนี่ยจูดอยเนี่ยอย่าทําอะไรตัวเนี่ย

Nói thôi mà nói được người đau Chịu okay. thì okay. ừ, nghe nói là người đau Chịu là người đau Thấy là anh lái chìa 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 giảm là kỹ lực người đau nó Chịu nó Cậu nhờ Cậu nhờ có chịu được tí rồi đó, Ờ kìa tí Cả trà được tí Thấy nó xúc xỉn như thế này thằng không? Cứ cười nốt lên tọa cái Cái xà đi Dạ xà Cảm ơn

ก็ทำดีททำ้อกาะตเดยป้าเหรอโอมอแล้วเนี่ยบางกิจ่ัวน้องเมยตอนนั้นนี้เเสียาน้อง้องสากัตอตอเรือชนน้องเมกระตวดีกตัวป้าล็อกสไตาก็จมออมานยุนซาดียาวงอะไรอเออด้าบุนี่ตัวสามยานละเมยนี่ตัวสา่าและเมยตัวสาดีระดยาวยาวมาบุ

มาที่ประน้อไปอ่ะตอนนู้นี่นี่เราผูกเข้ากับอะไรสามอะไรเหรอจูดามอห์เลยจูดามอห์ชงจูดามอห์เลยฟินกันชอเหรอยังไงซที่นีประตูจะตาอาจารย์เขาตาตาปีเหรอตาลูกตาเหรอตาลูกตาอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหประตูที่ประูที่ทางเราเหรอประตูน้องไปอ่ะ အေးသူတို့ရလာ။ဒါကကွန်ဝိုင်းလိုက်တဲ့တုံးရုပ်။နာလူကသောင်းလေးစကော့စီရယ်တစ်လက်လိုဟော်ရရောက်။ဝီလျံမဘူမချက်ပြီလောင်းဘူမချက်နေဟုတ်။ဘောနော်ရာဘောနော်သာတုံးဒီ။ဘောနော်ဒီကတိလက်စောတော့ဘာလို့ damage တော့ခဲဟောဘုံဘုံတော့ဘာလို့အဲ့တော့သူစကြီးငွေမျိုးစကြီးနေတော့ဟာတိချာတော့အလူဘော်နော်ကိုအမ

ว่าแล้วมีโลโกยราล้อเนี่ยจะประมาณน่ออย่างนั้นละล้อเดี๋ยวจะมาสาละดูตู่ตวงคลอไปหน้าเนาะยังให้อ่ะจะประมาณน่อว่ายังเหมือนย่อไอ้ที่ฉาล้อฉาล้อนี่อยู่เนาะหยอกคุยอ่ะเพี้ยหยอบอะเนาะนี่ดีหยอกคุยพี่พี่เมนนี่ตัวบ่เว่ยดิโทรลิงค์หัวไหนโทรลิงค์เนาะโทรดีแมมาใส่ยอกกะตามหมู่พาไปหลายหยอบนี่ใกล้สุดคือเง่าโซ่ตวงเนาะขอเนาะพี่นอลดูอีมวยสิจะบุดูมาใส่ยอกกะตายหยอบ နောက်နေတော့သာဒီလိုက်ဖို့ကပေါ်တော့ဒါသည်းနာဆိုင်ဩစီနာပဲဩစီဒီလိုစကားနဲ့သာဒီလိုက်နေလို့ဆိုတော့ဒီမေးသာဒီပါလို့အန်တန်လိဖ်ပေးရနာဘုတ်သွားတယ်ပေါ့အန်ကိုေးမြိုင်ဆိုင်ဒေသဒီဆက်ကစားလာစားထူးနာနာဒီတင်စားတဲ့တဝန်ဖန်ခေါ်တော့ဆူစလာရရောနော်အဲဒါစားလာဒီကထာတော့လုံးတင်တော့တော့မေးမေးမေးစားတဲ့ပရိသတ်အကောင်

Jadi di Jalan di Purwokerto ini, di area ya, ดิโพทีบหลอเข้ามปาตเยเนาะได้ปาตัวลนี่ยมันน้ำมันจะไหลดีอ่ะก็สันั่นละสนนเลยตีสบายเคยนอนใหม่เลยมะตีสบายเยไม่จะได้พืติดหลอเข้านาอไม่พอ่เลยบุ๋มก็สันไม่ได้จะชิมตงามาเลยวฟนเลยนี่ยานอื่นที่ายก๋วยเตี๋รววี่มันตเนาน

Em nói dù, là đá thép nó khác con được Nó đi thay nó ế thay nó ngà rồi nhau hả? Dạ Bà nhỉ? Bà là tao sẽ thành cái đứa ấy Chân là nó nghe ông hợp trống hợp hình ba bà ấy đuổi xong nó đã cố gắng để lo á Giờ thì trong một bút xa đi bút ta để cái bếp đường tí hả nhá, lấy lệ mà thỏa thỏa đó Bà nói này Nè tí Nè đi ổ bát xí 拜呀你這操操操打我你腦都在逼什麼論的這啥謝哥內也了拿屁屁弄把菜逼你爹幫起捨了老厲哦誒你腦都拿到哪去卡到你弄了ท้อง菜乾給到誰貓尾有誰來給不包攤你你咧啊拜呀這了攤位那樣不也呀 จิม่าทอสคิสราอยู่ตะเปิโลคำล้องเดยุพะยิมะมองตะเปิโลคำล้องเดทีเนี่ยทิปยาเยมะอานงตุจิม่าทอสคิสรามุ่ยยาเนปซอตอจอตะเนสะดงตะดงตะสติอานาฟิกีออฟอีกน้อดเตเซบิจิมะล้องน่ะซะซะนี่อ๋อเปิโลใจบึ ปกินเสรจดีนะทีเดชยู่ท้องกิสลน้อเนียเจายอย่างบ้านนเลยบ้านใส่มาอยะนตัวน้องฮะเจียใส่ไม้หน่อยยรอท้าไหนึ่งวันยาวเดือนั่นละกันดิฉันร่าดิหาดามหมอบุยเก่งนสิข้อกบอกดีเลยก็สาจะราเนี่ยเราแค่ถาแลวไม่นีออจากวไปอยู่ออกกินรองตัเตจิา สนองก็ได้ออกไปนอกตัวเต็มสายอยู่ดิมลีมีอ่ะนอกชมูดิเมื่อมาซื้อนอกแค่ไปละโอเคหลอกแค่จอเต็มส้มมะลอนกี่เมื่อน่ะตะโอเปนเอาดูเกบ้องดอกสึกิสละก็เลยจะอยู่นี่ตะเกวาดิฟังเนาะมั้ยน่ะนองดิเกสึกิสละอกอง อย่คุยสุยอย่าตหลองใช้กีบาอ้อซาลองผ่าดีสิไอติบุชิลังผ่านกี่หลงัเอะแต่ักะบดีแ่๋ยวแต่ก็ิจะเล่าหน่เพื่อจะบุลนิยูนัเตะจากโอเทียร์ีด้ยิบนเมาเนาะดีมันจะเล่าอํานาสเลยแต่ก็เธอจะบุนดีเลาอยูนาะแต่ขาดไดอย่งดีมันเล่าอํานาสบปอร์ดอาได้เกียร์เกียเป็นจริแล้วนะ สุดมั่วสิสุดมั่วสิสมั่วสอได้ยมาคลียยูเลี้ยง่ตองไ่ต้นแล้วอะเลจะคุายอย่ก่ะลาใจอยู่ายละ่ายละเกียบพี่เดี๋ยวทกทีทีุ่กีแค่กิว မရှိပါဘူးအဖိလဲကရောခေကလောချာနေတယ်ဘောအခြေမဲတက်လာရဦးဆိုင်ကလည်းအခုကနေဟောအခြေရေချိုးကိန်းတို့ခေခါယိုဒီဒီယားတို့အဖိတဲ့ဝါချိုးမလောနပဒီလိုက်ကြီးအားကြီးကျေလောနချဘောဝင်နေနဘောရယောအဲ့နာအာလိုတက်တာလိုက်လုံးစစ်တော့ကံတက်လာစဒီပနေယိုဘာတကိနေတဲ့တော့စဝင် หลีหรือพี่ไงดอกพี่น้อยเธอเลียหรือเลยเพลือดอกเลียอาการลรมมาเรือเลยคือยังสอดากี่ว่าอนที่การเรามาเรามาาที่ใส่เกลี่มาลรามาบ้าใส่เาเลยพี่ว่าบ้าบุเก็ยอพี่ว่าที่เรนี่เราหนีไปสอดาเนาะไปตัวสอดาสอดชามาเดี๋ยวเราจะมนอ่มากไนนะเฮ้ี๋ยเพลอปาติมาเดี๋ยวอเคมาจันเราเอาเราหยสบอที่ลูกเดยเม่ได้ช้นหมการิีคไม่เหม สีมาสีวันนีราจะเอไ้ามา้ราะปเจเียเพอนมมเ่ีกอยกให้ก่ะอยูทานะดีอ่ะเีล่าไม่ใช่เย็บใชเหรอแต่เฮียข้าจะคุยท้องแต่พวกคุณไปช่าเยตบใช่ที่คำอยู่คุยเอจนน้องมีไรบวแกพี่ว่าี่ชุ่มโมกษ์สย